อ่ะ
คนคนเล่นเหมือนกัน
ขวดเล็กเนาะ
วันนี้ Yai Lin มาทานอาหารที่ร้านมุมอร่อยค่ะ
โค้กสามก่อนก็ได้ค่ะ สามขวด
ดูบรรยากาศนะคะ
เอาเลย แล้วก็เอาน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้ว เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว เข้ามาเลย Yai Lin มาที่ไหนคะทำไมวิวสวยจัง
ร้านอาหารมุมอร่อยค่ะ
ที่ไหนคะเนี่ย
ที่มุมอร่อย ร้านอาหารมุมอร่อย
พัทยาเนาะอยู่ที่บนเขาชีจันทร์
ใช่ บรรยากาศสวยมากเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
เนาะทุกอย่างเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยยกเว้นแดด
ใช่ ยกเว้นแดด
ถ้ามีหิมะน่าจะเหมือน
ใช
ใช่
่
โอ้ โอ้โห
รอก่อนตอน
รอก่อน ไหนบอกไม่หิวไง รอครับอดทน
ไม่รู้อะเคยรู้ไหม
ทาง
ร้านอะไร
กุ้งเผามีแต่กล้ามเนาะ
ใช่หนักกล้ามนี่แหละกล้ามก็โลนึงแล้ว
เออ
อาจารย์เนาะ
จานเนาะ อืมทำดีๆนะ ได้กินอยู่เดี๋ยวพี่ชวนตักให้
นี่ทุกคนก็ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวมันก็สิมาอีกโซนหนึ่งอยู่
เราก็กินพร้อมกัน
แต่มันไกลหน่อยถึงรถเยอะ
ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าสนใจแล้วเมนูนะคะ
แซ่
ดูกับผมก็จะ ความต่าง
เอากลาง
เก้ากุ้งว่าลูก แต่กลายมือคือมันนี่มัน
แต่ว่า โชว์ดูไว้นะว่ามหาลัยที่สอนสถาปนิกอะมีที่ไหนบ้าง ที่มีคณะสถาปัตย์อะ
ไม่มีไฟเลย
หมอต้องเรียน
<laughs>